สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 273 ค่ะ เป็นหนึ่งข่าวที่เราเห็นอยู่ตามโซเชียลมีเดียเยอะมากตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะสำหรับข่าวการออกอาละวาดของแก๊งมิจฉาชีพ หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขาเนี่ยจะพยายามโทรมาหลอกเราด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเช่น อ้างว่าเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคดีผิดกฎหมาย มีพัสดุต้องห้ามถูกส่งมาจากต่างประเทศในชื่อเรา และอื่นๆอีกมากมายเพื่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็จะหลอกล่อให้เราโอนเงินเข้าบัญชีของมิจฉาชีพที่อยู่ในต่างแดน แม้ว่าในปัจจุบันแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะยังไม่ได้หมดไปจากสังคมไทยทีเดียว 100% ค่ะ แต่มันก็มีความคืบหน้าอยู่บ้างเหมือนกัน ทางตำรวจเนี่ยได้มีการบุกเข้าทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายต่อหลายครั้งนะคะ แล้วก็ได้ทราบข้อมูลที่น่าสนใจมาว่าเหล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้หลายๆ คนถูกหลอกให้ไปทำงานที่กัมพูชา ตามข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นแก๊งมาเฟียจากเมืองจีนนะ โดยจะบังคับให้หลอกคนไทยด้วยกันเอง ถ้าไม่ทำจะทำร้ายร่างกาย แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวพันระดับประเทศยังไง เขาหลอกแรงงานไปด้วยวิธีไหน และใครคือผู้บงการที่อยู่หลังองค์กรพวกนี้ ก็ไปฟังรายละเอียดต่างๆได้ในแฮชแท็กแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ เริ่มต้นเหตุการณ์ค่ะ มันเริ่มขึ้นในช่วงเดือนตุลาปี 64 ที่หลายๆคนจะเริ่มได้ข่าวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขาจะโทรเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเรา แจ้งชื่อนามสกุลหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเราเล็กน้อย แล้วก็อ้างว่าเราเนี่ยมีส่วนในการกระทำผิดกฎหมายต่างๆ อย่างเช่น อ้างว่ามีพัสดุต้องห้ามส่งมาหาเราจากต่างประเทศ หลอกว่าบัญชีของเราไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย การฟอกเงิน ซื้อขายยาเสพติด โดยเหล่าคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เขาจะพยายามอ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ อย่างเช่น ตัวเองเป็นตำรวจ เป็นศาล เป็นอัยการ หรือเป็นคนจากบริษัทเอกชนที่น่าเชื่อถือค่ะ และสุดท้ายปลายทางเนี่ยเขาก็จะพยายามข่มขู่และกดดันเราโดยการอ้างกฎหมายต่างๆ เพื่อให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีม้านะคะคำว่าบัญชีม้าหมายถึงบัญชีของคนที่รับจ้างเปิดบัญชีอะค่ะ คือเจ้าของบัญชีจริงๆอะไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการกระทำใดๆ หรือการเคลื่อนไหวใดๆที่เกิดขึ้นในบัญชีตัวเอง เขาแค่รับเงินมาจากคนอื่นที่จ้างให้เขาอะไปเปิดบัญชีแล้วให้คนอื่นอะเอาไปใช้เฉยๆ เพื่อที่เวลาเหยื่อไปแจ้งความเนี่ยตำรวจจะได้ไม่สามารถสืบไปได้ จริงๆแล้วคนที่หลอกเอาเงินของผู้เสียหายไปอะเป็นใครกันแน่นะเขาก็จะพยายามให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินให้ทีมงานโดยอ้างว่าเงินส่วนนี้จะใช้ในการแก้ไขปัญหาทางกฎหมายที่เกิดขึ้น ส่วนมากก็จะขู่ว่าถ้าสมมติไม่รีบโอนเงินมาเนี่ยคนคนนั้นก็จะถูกดำเนินคดีอย่างรุนแรงตามกฎหมายอะไรประมาณนั้น และหลังจากที่เหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีม้ามาแล้วเนี่ยทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะรีบย้ายเงินจากบัญชีม้าไปบัญชีอื่นทันที เพื่อที่ว่าเวลาตำรวจจะมาตามอายัดจะได้ไม่ได้เงินไปเลยแค่ปิดบัญชีเปล่าๆไปอันนี้ก็คือหลักการทำงานของเขานะคะ ซึ่งมันก็มีทั้งคนที่รู้ทันแล้วก็รู้ไม่ทันค่ะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยจะมีความพยายามในการประกาศแจ้งเตือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากทั้งหน่วยงานรัฐเอกชนแล้วก็โซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่กระแสช่วงหลังๆที่หลายๆคนรอคอยให้คอลเซ็นเตอร์โทรมาหาตัวเองเพื่อที่ตัวเองจะได้แกล้งพวกคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้กลับ แต่ในปี 64 ที่ผ่านมาค่ะ ทางตำรวจพบว่ามีผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจเรื่องของการโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินเนี่ยมากกว่า 1,600 ราย มูลค่าความเสียหายสูงถึง 1,000 ล้านบาทเลย ก็ถือเป็นอีกปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งที่ทางตำรวจต้องเร่งติดตามค่ะ และผลจากการสืบสวนขยายการจับกุมไปเรื่อยๆ ก็ทำให้ตำรวจได้พบความจริงที่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะฐานการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยค่ะ แต่อยู่ในประเทศกัมพูชาในโซนไชน่าทาวน์ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของอ่ะก็ไม่ใช่คนไทยด้วยนะ คนที่อยู่เบื้องหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้จะเป็นกลุ่มทุนชาวจีน ที่มีการหลอกให้คนไทยไปทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชา แต่ที่ร้ายไปกว่านั้นอ่ะกลุ่มทุนเหล่านี้ยังมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นประเด็นหลักในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะคะเกริ่นให้ฟังก่อนว่าความจริงแล้วไอ้พวกกระบวนการการค้ามนุษย์ในกัมพูชาเนี่ยมันเพิ่งจะมาเริ่มบูมจริงๆในช่วงยุคโควิด -19 ค่ะ โซนชายแดนไทยกัมพูชาโซนปอยเปตอ่ะมันก็จะเต็มไปด้วยบ่อนคาสิโนใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถทำเงินได้มหาศาล แต่พอเกิดการระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยมาตรการการปิดพรมแดนเพื่อป้องกันการระบาดของโรคอ่ะมันก็เลยทำให้คาสิโนเหล่านี้ขาดรายได้เพราะว่าลูกค้าหลักของเขาเป็นคนไทย ดังนั้นเขาก็เลยต้องหาวิธีใหม่ๆมาเพื่อหาเงินเข้าคาสิโนค่ะ โดยการทำเว็บพนันออนไลน์แทน และด้วยความที่ปกติลูกค้าเขาก็เป็นคนไทยอยู่แล้ว เขาก็เลยเริ่มจากการจ้างคนไทยเนี่ยมาเป็นแอดมินในเพจ ส่งข้อความชักชวนทาง SMS ทาง LINE หรือว่าโทรชักชวนให้คนเนี่ยมาเติมเงินที่เว็บพนันของตัวเอง ขบวนการค้ามนุษย์ในกัมพูชามันก็เริ่มจากตรงนี้แหละค่ะ ก็คือการที่เขาต้องการหลอกคนให้มาเป็นแอดมินเว็บเหล่านี้ก่อน ก่อนที่จะกลายเป็นการมาทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชักชวนให้ลงทุนในแชร์ลูกโซ่หรือว่าเงินกู้นะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันค่ะ คือในแก๊งเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งหน้าที่ออกเป็น 5 กลุ่ม คนแรกก็คือคนร้ายระดับสั่งการ ก็คือคนที่เป็นเจ้าของเงินทุน หรือว่าเราจะเรียกว่า last boss ก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนที่อาศัยอยู่ในกัมพูชานั่นแหละ กลุ่มที่ 2 ก็คือคนร้ายที่ทำหน้าที่จัดหาบัญชี แล้วก็เปิดบัญชีธนาคาร อันนี้ก็ตามชื่อเลยค่ะ คือเขาจะมีหน้าที่ประกาศหาคนมารับเปิดบัญชีมาให้ กลุ่มที่ 3 ค่ะ คือคนร้ายที่ติดต่อหลอกลวงผู้เสียหาย อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชา ก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาหาเรานั่นแหละ คนที่ 4 ค่ะ คนร้ายที่ทำหน้าที่จัดการเรื่องการเงิน คนนี้จะทำหน้าที่โอนย้ายเงินจากบัญชีม้าหลังจากหลอกเหยื่อมาเนี่ยโอนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะไปจบที่บัญชีของกลุ่มทุนชาวจีน และกลุ่มสุดท้ายค่ะ คือกลุ่มคนร้ายที่ทำหน้าที่จัดหาคนไปทำงานที่กัมพูชา ก็คือนายหน้าคนไทยที่หลอกคนไทยด้วยกันเองไปทำงานที่กัมพูชานั่นแหละ แล้วเขาหลอกคนไทยให้ไปทำงานที่กัมพูชาได้อย่างไร หลักๆ แล้วเขาใช้วิธีอยู่ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือการลงประกาศสมัครงานออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการไปโพสต์ตามเพจหางานต่างๆ กลุ่มคนว่างงาน หรือส่งข้อความไปในไลน์ก็มีค่ะ แต่ลักษณะเนื้อหาของงานอ่ะมันจะคล้ายๆกันก็คืองานแอดมินจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ แต่จะต้องสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้เร็ว พูดได้คล่องแคล่วฉะฉาน บางงานเขาอาจจะบอกไปตรงๆเลยก็ได้นะคะ ว่าให้ไปเป็นแอดมินเว็บพนันบอล แต่สิ่งที่เหมือนกันในประกาศรับสมัครงานพวกนี้ค่ะ คือเขาจะเน้นว่ามันเป็นงานสบายรายได้ดี รายได้ต่อเดือนเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาท และที่สำคัญคือจะต้องเดินทางไปทำงานที่กัมพูชาค่ะ โดยแอดมินเขาจะรับปากว่าเขาจะจัดการในเรื่องของหนังสือเดินทางวีซ่าต่างๆให้แล้วก็ออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ทั้งหมดด้วยพร้อมกับยืนยันว่างานเนี่ยเป็นงานที่ถูกกฎหมายนะส่วนวิธีการที่2ค่ะเป็นการบอกกันแบบปากต่อปากในหมู่บ้านตามต่างจังหวัดก็คือคนต่างจังหวัดเขาก็จะสนิทกันนะเนาะพอช่วงโควิดแล้วมีคนตกงานเยอะๆอ่ะเขาก็จะเริ่มจากการไปปล่อยข่าวในหมู่บ้านว่าเนี่ยมีงานสบายรายได้ดีที่ไปทำที่กัมพูชาใครสนใจไหมถ้าใครสนใจก็ไปด้วยกันรายละเอียดงานอันนี้ก็จะเหมือนงานที่ประกาศในรับสมัครออนไลน์อะค่ะแต่โดยสรุปก็คือคนไทยก็เป็นคนหลอกคนไทยกันเองเนี่ยแหละเพราะนายหน้าที่คอยจัดหาคนไทยไปทำงานที่กัมพูชาพวกเนี้ยเขาได้ค่าหัวด้วยนะได้หัวละประมาณ 50,000 บาทเลยแล้วก็เนื่องจากในช่วงโควิดเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจในบ้านเราคือมันมีคนตกงานเยอะมากก็เลยมีหลายคนเนี่ยหลงเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้แบบไม่รู้ตัวนะคะแล้วหลังจากตกลงรับงานไปจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะมีการนัดรวมตัวกันค่ะส่วนมากก็จะเป็นรีสอร์ทในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งมีชายแดนติดกับกัมพูชาก่อนที่แรงงานเหล่านี้จะถูกริบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ถูกพาเดินเท้าข้ามพรมแดนไปแบบผิดกฎหมายโดยช่องทางธรรมชาติเพื่อหลบเลี่ยงสายตาของเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วก็มักจะต้องนอนป่าอยู่สักประมาณ1คืนจากนั้นเช้าวันต่อมาพอเขาพ้นออกมาจากเขตป่าก็จะมีรถมารับตัวของพวกเขาไปยังเมืองต่างๆโดยเฉพาะปอยเปตพนมเปญแล้วก็สีหนุและเมื่อถึงที่พักนายหน้าเขาก็จะมีการให้กักตัวก่อน7วันตามมาตรการของโควิดซึ่งในระหว่างการกักตัว7วันนั้นนะถ้าสมมติว่าใครมีอาการที่เหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายเขาก็จะมีการเรียกหมอมารักษาถึงในตึกเลยก็คือไม่ให้ออกไปไหนอ่ะพอกักตัวครบ7วันไม่ป่วยอะไรแล้วเขาถึงจะให้เริ่มงานค่ะแต่งานที่ให้ทำอ่ะมันก็ไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้เว้ยเพราะมันไม่ใช่งานแอดมินแต่จะเป็นงาน call center บ้างงานลงทุนออนไลน์บ้างต้องพยายามหลอกให้คนไทยอ่ะเอาเงินมาใส่ในบัญชีของนายทุนแก๊งข้ามชาติพวกนี้ให้เยอะที่สุดถ้าใครไม่ยอมทำก็จะโดนทำร้ายร่างกายส่วนค่าตอบแทนก็ไม่เหมือนกับที่ตกลงกันไว้เช่นกันค่ะเพราะถ้าทำยอดการลงทุนไม่ได้ตามเป้าอ่ะก็จะถูกหักเงินในแต่ละวันหรือบางทีอ่ะเขาก็อาจจะกำหนดเป้าหมายอย่างเช่นภายใน15วันเนี้ยจะต้องหาคนมาลงทุนให้ได้100คนใครทำไม่ได้ก็จะถูกหักค่าแรงไปหรือว่าถูกสั่งให้วิ่งรอบสนามประมาณ 30-60 นาทีหรือใครที่ไม่สามารถทำงานนี้ได้จริงๆแบบทำแล้วไม่มีลูกค้าก็อาจจะถูกขายต่อให้กับนายทุนชาวจีนคนอื่นๆในราคาประมาณหัวละ 60,000 ถึง 100,000 บาทนะคะซึ่งเขาอาจจะถูกขายไปให้ทำงานแบบเดิมก็คือไปเป็น call center แบบเดิมหรือว่าไปเป็นแรงงานทาสบนเรือประมงหรือว่าถูกส่งไปค้าประเวณีก็มีนะหลายคนถูกบังคับให้ทำงานแบบไม่เห็นเดือนเห็นตะวันในตึกสูงที่ปิดทึบค่ะไม่สามารถออกจากอาคารได้มีกำแพงสูงและถูกล้อมรอบด้วยลวดไฟฟ้าตอนเช้าไปทำงานตอนเย็นเข้าห้องพักมียามที่ถือปืนคอยเฝ้าแล้วก็มีการข่มขู่ว่าถ้าใครคิดหนีเนี่ยก็จะถูกยิงตายส่วนใครที่ต้องการที่จะลาออกแล้วก็กลับประเทศไทยเนี่ยจะต้องหาเงินมาไถ่ตัวเองให้ได้ประมาณ 200,000 บาท รวมกับค่าหมอค่ายาที่แต่ละคนโดนเรียกมาช่วงกักตัวโควิดหรือว่าจะช่วงธรรมดาก็ตามอ่ะแล้วก็จะมียามมาเฝ้าพิเศษคนกลุ่มนี้มักจะถูกทำร้ายร่างกายถูกอดอาหารถูกทรมานถูกช็อตไฟฟ้าเพราะว่านายจ้างอ่ะรู้แล้วว่าคนกลุ่มนี้ไม่เต็มใจที่จะทำงานให้กับตัวเองต่อซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะไม่มีใครสามารถหาเงินมาไถ่ตัวเองได้ครบนะคะเพราะว่าพอทำไปเรื่อยๆแล้วอ่ะค่าแรงจริงๆที่เขาได้ก็จะตกแค่ประมาณเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นนะในด้านของการช่วยเหลือค่ะถ้าใครพอจะติดตามข่าวจะพบว่าตั้งแต่ปลายปี 64 ถึงต้นปี 65 เนี่ยมีข่าวการที่ตำรวจอ่ะบุกเข้าไปช่วยเหลือแรงงานที่ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชาเยอะมากแต่เขาก็คาดว่ายังมีแรงงานอีกกว่าพันชีวิตที่ตกค้างอยู่ในกัมพูชานะคะเนื่องจากการช่วยเหลือเป็นไปได้ยากด้วยปัจจัยหลายอย่าง อย่างแรกก็คือตำรวจและทหารชาวเขมรเนี่ยมีการรับส่วยจากนายทุนชาวจีนแรงงานที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาเขาให้สัมภาษณ์ว่าตำรวจจะมีการโทรมาหานายจ้างชาวจีนก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้จะเข้ามาตรวจนะเพราะได้รับการร้องเรียนมาจากสถานทูตว่าคุณมีแรงงานผิดกฎหมายอยู่และเมื่อมาถึงชาวจีนเหล่านี้ก็จะจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ไปค่ะที่พีคไปกว่านั้นก็คือมีแรงงานหลายคนเคยสามารถหนีรอดออกไปจากนายจ้างได้แต่พอไปแจ้งตำรวจของกัมพูชาตำรวจเหล่านี้กลับนำตัวแรงงานกลับไปส่งนายหน้าชาวจีนตามเดิมเฉยเลยอุปสรรคอย่างที่2ค่ะคือการขอความช่วยเหลือมันทำได้ค่อนข้างยากเนื่องจากเขาถูกริบโทรศัพท์มือถือส่วนตัวใช่ไหมช่องทางที่เขาจะขอความช่วยเหลือได้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นการโทรศัพท์หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตเท่านั้นซึ่งนายจ้างก็อาจจะตรวจสอบเจอและถ้าคนไหนที่โดนตรวจสอบเจอแน่นอนว่าต้องโดนลงโทษอย่างแน่นอนและอย่างสุดท้ายค่ะกระบวนการช่วยเหลือจำเป็นต้องใช้เวลานานเนื่องจากมันเป็นคดีข้ามชาติเขาก็เลยต้องอาศัยการสืบสวนจากฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลของกัมพูชาด้วยกระบวนการนี้บางครั้งมันอาจจะกินเวลานานมากถึง1เดือนเลยและแต่ละประเทศก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการค้ามนุษย์ไม่เข้ากันนะคะเหมือนบางทีแจ้งไปเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าภาษาก็พูดกันไม่รู้เรื่องด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญด้วยถ้าแจ้งไปก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วสุดท้ายสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างเนื่องจากประเด็นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเป็นปัญหาใหญ่มากๆในสังคมไทยค่ะมันก็เลยทำให้ทางรัฐบาลแล้วก็ตำรวจเนี่ยมีความพยายามอย่างจริงจังที่จะประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่กัมพูชาเพื่อให้ร่วมมือกันในการบุกสลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้และเข้าช่วยเหลือแรงงานชาวไทยค่ะและด้วยจากความที่รัฐบาลไทยเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้มากขึ้นมันก็เริ่มทำให้กลุ่มทุนจีนเนี่ยถูกกดดันอย่างหนักนะคะหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะลอยแพแรงงานโดยการเอาไปส่งไว้ตามโรงแรมส่งไว้ตามร้านอาหารและให้เดินทางกลับบ้านเองเพื่อที่จะหลีกหนีความผิดก่อนที่จะโดนสาวมาถึงตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้ธุรกิจสีเทาเองเขาก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจมันบัดซบมากรวมถึงการกระจายข่าวเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ทำให้คนที่โดนหลอกมีน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาไม่สามารถสร้างรายได้จากตรงนี้ได้เหมือนเดิมมันก็เลยทยอยเจ๊งกันไปเรื่อยๆนะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับแรงงานที่ได้รับการช่วยเหลือเขาก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็คัดกรองก่อนนะคะว่าแรงงานพวกนี้เขาไปด้วยเหตุผลอะไรแบบบางคนรู้อยู่แล้วว่าจะไปเป็นแอดมินเว็บพนันบอลก็คือคุณจงใจไปแบบผิดกฎหมายอยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็จะต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันแต่ชีวิตมันก็จะดีกว่าการที่จะต้องไปเป็นแรงงานทาสในต่างแดนซึ่งไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่าเนาะและสุดท้ายค่ะถึงแม้ว่าจะมีคนไทยหลายๆคนได้รับการช่วยเหลือจากการพยายามขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆในไทย หรือว่าการที่กิจการต่างๆของนายทุนเหล่านี้ปิดตัวลงไปเรื่อยๆแต่ในความเป็นจริงแล้วมีคนไทยอีกหลายคนที่ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านอีกเลยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะสมัครงานในต่างประเทศก็อย่าลืมตรวจเช็คกันก่อนนะว่างานนั้นมันมีตัวตนจริงๆไหมมันถูกกฎหมายหรือเปล่าหรือถ้าคิดอะไรไม่ออกติดต่อไปทางกระทรวงแรงงานก็ได้ค่ะให้เขาช่วยเช็คหน่อยว่างานเนี้ยมันถูกกฎหมายหรือเปล่ามันมีตัวตนจริงๆหรือเปล่านะโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการสรุปดราม่าในวันนี้กับ #แก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะและเหมือนเดิมค่ะใครที่ชอบการสรุปข่าวสรุปดราม่าสรุปสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะจากเหตุการณ์ที่เราเล่าไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจริงๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วหลายๆคนเขาก็เป็นเหยื่อเหมือนเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นครั้งหน้าที่มีโอกาสรับสายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเราคิดว่าเราอาจจะลองถามเขาก่อนสักนิดก็ได้นะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่านะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย